กำลัง แทงรากนะครับ แล้วก็ เอา สารอาหารมาเลี้ยงต้นนะครับ สังเกตที่ยอดนะครับ ถ้ายอดเขาสมบูรณ์หรือใบเขาเขียวนะครับ แสดงว่า เขายังแข็งแรงอยู่นะครับใบเหี่ยวใบเฉาเป็นเรื่องธรรมดานะครับ แต่เราก็รักษาความชื้นไว้ให้ดีนะครับ รดน้ำ อย่างสม่ำเสมอนะครับ นี่อันนี้คือกล้วยหอมทองนะครับหอมทองสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ พี่น้องพ้องเพื่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดียามบ่ายๆนะครับ 15:30 น.นะครับ มาดูพื้นที่ที่สวนเกษตรผสมผสานนะครับบรรยากาศวันนี้ก็ อาจจะครึ้มนะครับ อาจจะครึ้มหน่อยนะครับ คล้ายๆฝนจะตกมานะครับนี่ครับบรรยากาศครึ้มๆนะครับ เย็นสบาย นะครับ แต่ตอนเช้า เมื่อเช้านะครับ อากาศยังร้อนอยู่เลยครับ มาช่วงบ่ายๆก็ อากาศเริ่มเย็นลงครับครึ้มๆครับหลังจากที่เมื่อวานนะครับ ผมได้ปลูก ตะไคร้ไม่ใช่ครับ ปลูกข่านะครับปลูกข่านะครับจำนวน 46 หลุมนะครับ46 หลุมนะครับ ก็ทำการได้รดน้ำครับ แล้วก็เปิด น้ำระบายตามร่องน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับมาวันนี้นะครับ ผมจะพามาดู กล้วยนะครับ กล้วยสีสะพันนะครับที่ ได้ปลูกไป มีอายุวันนี้ครบ1เดือนพอดีนะครับ1เดือนพอดีในขณะที่ กำลัง บันทึกวิดีโอนะครับ วันนี้ครบ1เดือนพอดีนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูความเปลี่ยนแปลงนะครับ ว่าเปลี่ยนแปลงไป ทางไหนบ้างนะครับ ว่ามีการเจริญเติบโตไปอย่างไรแล้วบ้างนะครับ ก็มี ที่ เอามาปลูกก็มีครับกล้วยน้ำว้านะครับ กล้วยหอมทอง ครับกล้วยไข่นะครับ แล้วก็กล้วยหอมเขียวนะครับ ภายในสวนเกษตรแห่งนี้นะครับ ปลูกไปและครบ1เดือนพอดีในวันนี้นะครับ ในวันที่ บันทึกวิดีโอวันนี้นะครับ บันทึกคลิปวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดู กันทีละสายพันธุ์เลยนะครับ ครับมาดูสายพันธุ์แรกนะครับ เป็นสายพันธุ์ของกล้วยหอมเขียวนะครับนี่ครับ หอมเขียวนะครับ ครับตอนที่ปลูกใหม่ๆนะครับ ใบ เขาจะเหี่ยวจะเฉา นะครับ เกือบทุกต้นเลยครับ ครับแถวนี้นะครับ เป็นกล้วยหอมเขียวนะครับ มาวันนี้นะครับ ดูสภาพนะครับ วันนี้ ใบเขียวขจีนะครับ สวยงามมากนะครับ ใบเขียวขจีแสดงว่ารากเขาเริ่ม เดินแล้วครับ รากเขาเริ่มทำงานนะครับ ใบเขียวนะครับ แล้วก็ ตรงแกนกลางก็เริ่มม้วนออกมานะครับ ตรงแกนกลางนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับ นี่ต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับ ต้นนี้ ครับออกใบ มากมายนะครับ2 4 6 7นะครับ7ใบนะครับ7ใบ แล้วก็มีแกนกลางนะครับ แล้วก็ใบเขียวนะครับ เขียวเริ่มเขียวแล้วนะครับ เขียว สมบูรณ์มากนะครับนี่ครับ เมื่อ ตอนที่ผมปลูกใหม่ๆนะครับ ใบจะเฉาทุกต้นเลย นะครับ หลังจากมาครบ1เดือนวันนี้ก็ ใบเขาเริ่มเขียวแล้วนะครับ นี่ก็จะมีลักษณะด่างนะครับไม่รู้ว่าด่างแบบไหนครับเนี่ยครับ จะมีลักษณะด่าง ด่างนิดนึงนะครับ ด่างโดยธรรมชาตินะครับเนี่ยครับ ด่างโดยธรรมชาตินะครับ ก็ไม่รู้ว่ามายังไงนะครับเดี๋ยวปล่อยไปแบบนี้ก่อนนะครับไปแบบนี้ก่อนก็ลองดูกันไปนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ใบเขียวมากนะครับเริ่ม แตกใบเยอะมากนะครับแตกใบเพื่อทำการสังเคราะห์แสงนะครับแล้วก็ใบมีความสวยงามและก็แข็งแรงนะครับ แข็งแรงมาก นะครับนี่ อีกต้นหนึ่งนะครับก็ ลักษณะคล้ายๆกันนะครับลักษณะคล้ายๆกันก็เริ่มแตกใบออกเยอะ ครับแล้วก็รากก็เริ่มเดินเริ่มทำหน้าที่นะครับเริ่มหาอาหาร นะครับส่วนต้นนี้นะครับต้นนี้ถ้า เพื่อนๆจำได้นะครับมาแบบ ที่ผมเคยบอกว่าโดนไก่จิกนะครับ โดนไก่จิกคือ สภาพด้านบนนี้ไม่มีเลยนะครับไม่มีเลยนะครับมีแต่ ตัวต้นนี้นะครับแล้วก็แกนเล็กๆนะครับ มองไม่เห็นแกนกลางนะครับมาวันนี้ก็ครบ1 เดือนพอดีนะครับลักษณะเขาก็ยังอาจจะไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะครับแต่ก็ โอเคนะครับพยายามตัดแต่งพยายาม เอา สิ่งที่ใบนะครับใบที่ตายไปแล้วนะครับเอาออกนะครับนี่ครับลอกออกเลย ไม่มีปัญหานะครับลอกออกเลยนะครับ1 เดือนนี้เขาก็เริ่มจะแทงรากเรียบร้อยแล้วนะครับเริ่มทำหน้าที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็ถือว่าโอเคครับสมบูรณ์ครับเริ่มนะครับเริ่มแตกใบแตกแกนกลางมาแล้วนะครับส่วนต้นใหญ่ครับต้นใหญ่นี่ผมก็ได้ตัดแต่งใบออกหมดแล้วนะครับแกนกลางก็เริ่มแทงออกเขียวแล้วครับนี่ครับ สองต้นนะครับมีอยู่ต้นนู้นนะครับแล้วก็อีกต้นหนึ่งก็ต้นนี้ นะครับเป็นต้นกล้วยหอมเขียวนะครับ เริ่มแตกใบ เป็นแกนกลางสวยงามแล้วครับผม ครับมาดูอีกต้นหนึ่งนะครับ อีกสายพันธุ์หนึ่งคือ กล้วยไข่นะครับกล้วยไข่ ต้นสีต้นนี้นะครับมาแรกๆนี่เหมือนจะไม่รอดนะครับเหมือนจะตายนะครับเพราะว่าใบเขาเฉาทุกต้นเลยครับใบที่คือปลูกใหม่ๆนะครับใบเขาจะเหี่ยวเฉานะครับแล้วก็ เหมือนจะตายทุกต้นนะครับแต่มาวันนี้ครบ1 เดือนพอดีนะครับ1 เดือน ครับมาวันนี้ก็แตกใบออก3 ใบนะครับสวยงาม แล้วก็มีตรงแกนกลางกำลังเริ่มออกมาแล้วนะครับนี่ครับ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบไปดูว่าตอนที่ปลูกใหม่ๆนะครับประมาณ1 อาทิตย์นะครับต้นเขาจะมีลักษณะอย่างไรอันนี้ผ่านมา1 เดือนนะครับ ดูครับลักษณะนี้แสดงว่ารากเขาเริ่มเดินนะครับเริ่มเดินแล้วนะครับใบก็ออก4 ใบแล้วนะครับ ใบที่แข็งแรงแบบนี้ผมก็ยังไม่ตัดนะครับเพราะว่าให้เขาได้สังเคราะห์แสงแล้วก็เลี้ยงลำต้นเลี้ยง ใบไปนะครับเลี้ยงลำต้นนะครับ นี่ครับต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับจะไม่รอดนะครับ ต้นนี้เหมือนกันมาวันนี้ก็เริ่ม ที่จะสมบูรณ์นะครับแทง ยอดแทงใบมาเยอะแล้วนะครับแต่ต้นนี้เป็นต้นที่น่าเป็นห่วงที่สุดครับเมื่อตอนหนักขนาดนั้นนะครับ ตอนนั้นคือใบ เหี่ยวเฉา มากนะครับตัวนี้ใบเหี่ยวเฉามากนะครับ มาวันนี้คือ เริ่มแตกใบแล้วนะครับใบที่1แล้วก็แกนที่2กำลังเริ่มออกนะครับส่วนใบที่เขาลอกแบบนี้นะครับ ครับ ออกต้องทำการเอาออกให้หมดนะครับเพื่อไม่เป็นการเกะกะนะครับทำให้ต้นโทรม นะครับ ถ้าสามารถลอกได้ก็คือลอกออกเลยนะครับ ครับถ้าสามารถลอกได้ก็คือลอกออกเลยนะครับเพราะว่ามันไม่มีผลอะไรกับต้นอยู่แล้วครับ นี่ครับต้นเขาก็จะสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับผม นี่คือกล้วยไข่นะครับคือกล้วยไข่นะครับ นี่กล้วยไข่ก็ยังสมบูรณ์ดีนะครับแล้วก็อีก2ต้นก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับ อีก2ต้นอยู่ฝั่งนี้นะครับกล้วยไข่ก็ แตกยอดเหมือนกันนะครับแตกใบแตก แกนเหมือนกันนะครับนี่ เป็นต้นที่2ที่ปลูกใน แปลงแห่งนี้นะครับ ที่ปลูกในแปลงแห่งนี้นี่ครับ ผ่านมา1เดือนทุกต้นก็เริ่มสมบูรณ์แล้วครับทุกต้นก็เริ่มสมบูรณ์แล้วนะครับ ทุกต้นครับใบเขียวนะครับผมก็จะรดน้ำ บริเวณร่องน้ำนะครับ เพื่อรักษาความชื้นไว้ตลอดนะครับผม ครับมาดูต้นต่อไปครับต้นกล้วยหอมทองนะครับกล้วยหอมทอง นี่ครับ ต้นนี้ที่ผมเคยบอกว่าขุดมาแล้วไม่มีรากนะครับ ขุดมาไม่มีรากผ่านมา1เดือนก็ยังอยู่ปกติครับใบ2ใบก็ยังชูอยู่แสดงว่า อาจจะยังไม่ตายนะครับยังไม่ตาย นะครับ แล้วก็ ผ่านมานี้แบบนี้ครับก็ อย่างที่เพื่อนๆได้เห็นนะครับ ลักษณะใบเขาก็เริ่ม แทงออกมาแล้วนะครับครับเริ่มแทงมาแล้วนะครับ ผมจะปลูกต้นที่ขนาดเล็กแบบนี้ครับแล้วใบก็เริ่มแทงมาแล้วนะครับ ครับใบไปเรื่อยครับใบ ต้นอยู่นู้นนะครับ อันนี้ลักษณะ ต้นนั้นน่าจะยังไม่ถึง1เดือนนะครับ ต้นที่ปลูกใหม่นะครับ ถ้าเดือนก็จะอยู่ในแถวแรกๆครับแถวนี้นะครับแถวนี้แรกๆเลยครับ ครับเนี่ยแถวนี้นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับเนี่ยครับใบเขาจะ ค่อยๆแทงออกมานะครับ ต้นเล็กครับแต่ก็ กำลังแทงออกมานะครับ นี่คือลักษณะประมาณ1เดือนนะครับ1เดือนตัวนี้1เดือน นี่ครับต้นที่เขาสมบูรณ์จริงๆต้นที่แข็งแรงก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับแบบนี้ นี่ครับลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ปลูกใหม่ก็ไม่ต้องตกใจครับใบเหี่ยวใบเฉาเป็นเรื่องธรรมดานะครับ แต่เราก็รักษาความชื้นไว้ให้ดีนะครับ รดน้ำ อย่างสม่ำเสมอนะครับ นี่อันนี้คือกล้วยหอมทองนะครับหอมทอง นะครับเริ่มแตกใบแตกยอดให้เห็นแล้วนะครับ แตกใบแตกยอดให้เห็นแล้วนะครับ ต้นนี้ก็เช่นกันนะครับต้นนี้ก็เช่นกันนี่ครับ เริ่มแตกใบครับเยอะเริ่มเยอะแล้วครับสมบูรณ์เหมือนกัน ครับส่วนต้นนี้ก็ ตอนเอามาก็อาจจะ ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ผมก็เลยตัดออกนะครับตัดบริเวณนี้นะครับเนี่ยตัดบริเวณนี้ออก ครับเขาก็เริ่มแทงยอดมาใหม่นะครับแทงยอดมาใหม่แล้วนะครับส่วนใบที่เป็นเฉาๆแบบนี้ถ้าเราสามารถดึงออกได้นะครับแล้วก็ดึงออกมาเลยนะครับ ดึงออกมาเลย มันจะเป็นปัญหาต่อต้นนะครับเราก็ ดึงออกมาเลยนะครับ นี่ครับ เราก็ไว้แบบนี้นะครับ ก็ ทำให้ต้นแข็งแรงนะครับ ดินอาจจะแตกนิดนึงเราก็ ทำให้ดินแข็งแรงทำให้ดิน อยู่กับต้นนะครับแล้วก็ทำให้ต้นแข็งแรงนะครับผม มาดูกล้วย น้ำว้านะครับ กล้วยน้ำว้า นะครับกล้วยน้ำว้าก็เช่นกันนะครับ ใบยังเขียวเหมือนเดิมนะครับ ใบเขียวเหมือนเดิม ครับต้นใหญ่ก็ อาจจะมี กิ่งก้านนะครับก้านใบ ที่แตกหักบ้างนะครับ ก็ไม่เป็นไรแต่ถือว่ายังแข็งแรงดีนะครับ ไม่ตายนะครับ ไม่ตาย1 เดือนผ่านมา1 เดือน1 เดือนเต็มวันนี้นะครับ ไม่ตายนะครับนี่ครับดูครับ1 เดือนเขากำลัง แทงรากนะครับ แล้วก็ เอา สารอาหารมาเลี้ยงต้นนะครับ สังเกตที่ยอดนะครับ ถ้ายอดเขาสมบูรณ์หรือใบเขาเขียวนะครับ แสดงว่าเขายังแข็งแรงอยู่นะครับ ยังแข็งแรงอยู่ ใบต้นนี้ก็เช่นกันนะครับต้นนี้ก็เช่นกัน นะครับ นี่ครับก็ยังเขียวอยู่นะครับ ผมรดเป็นประจำนะครับ เมื่อวานก่อนนะครับ ก็ได้ เติมน้ำมาบริเวณในร่องนะครับทำให้มีความชุ่มชื้นตลอดเวลา นะครับ ต้นกล้วยทุกต้นก็อาจ จะสมบูรณ์นะครับ อาจจะเขียวขจีนะครับ ส่วนต้นนี้นะครับต้นนี้ผมได้ ตัดนะครับ ตัดตรงนี้นะครับ บริเวณนี้นะครับ ตัดบริเวณนี้นะครับ แล้วเขาก็แตกใบออกมาอย่างสวยงามนะครับ ผมทดลองดูนะครับ ปลูกใหม่แบบไม่ตัดกับตัดบ้างนะครับ ก็แตกใบเหมือนกันนะครับ แตกใบเหมือนกัน แต่ต้องใช้ระยะเวลาเหมือนกันนะครับ ใช้ระยะเวลาเหมือนกัน นี่ครับต้นนี้ก็เหมือนเช่นกันนะครับ ใบเขียวทุกต้นนะครับ ใบเขียวทุกต้น สังเกตง่ายเลยครับ ถ้าต้นกล้วยเรา มีใบที่เขียวครับ หรือว่าแกนกลางเขาชูขึ้นนะครับ ชูขึ้น แสดงว่าต้นนั้นไม่ตายแน่นอนนะครับ ไม่ตาย 100% นะครับ ไม่ตาย 100% แน่นอนนะครับ นี่ครับ ใบเขียว นะครับ ทุกต้นนะครับ ทุกต้นเลยนะครับ สังเกตดู นะครับ ใบเขาเริ่มเขียวนะครับ เริ่มเขียว นี่ครับ แล้วต้นนี้เช่นกันครับ ต้นนี้ผมตัดออกเหมือนกัน นี่ครับ ปลูกไปแล้วนะครับ เขาไม่สมบูรณ์นะครับ ผมก็เลยตัดออก ตัดตรงนี้ครับ ตัดเฉียงออกครับ ใบใหม่ก็เริ่มแทงออกมานะครับ นี่ ครับ ส่วนต้นใหญ่นี้ผมไม่ได้ตัดออกนะครับ ผมทดลองดูว่าเขาจะเจริญเติบโตไหม นี่ครับ ใบตรงกลางแกนกลางสูงชะลูดเลยครับ สูงชะลูดเลยแสดงว่า <laughs> รากเริ่ม หากินครับ รากเริ่มสมบูรณ์แล้วนะครับ มีแค่ใบเดียวนะครับ ผมตัดไว้เลยแค่ใบเดียว ตรงแกนกลางนะครับ สูงชะลูดเลยครับ นี่ก็ถือว่ายังสมบูรณ์อยู่นะครับ ยังสมบูรณ์อยู่ นะครับ ใบพวกนี้ก็ถ้าเราดึงได้ก็ดึงออกเลยนะครับ ดึงออกเลยนะครับ ไว้เกะกะต้นนะครับ ดึงออกเลยนะครับ ใบที่เราสามารถดึงได้เราก็ดึงเลยนะครับ ผม จะไม่เป็นปัญหาต่อต้นนะครับ ดึงออกเลยก็ได้ครับไม่เป็นไรนะครับ ขยันมัน ตรวจสอบดูนะครับว่ากล้วยเรามีลักษณะอย่างไรที่นำมาปลูกนะครับ ก็มีลักษณะอย่างไรบ้างเราก็ได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ได้เรียนรู้ไปด้วยกันส่วนต้น ที่ ปลูกมาฝั่งนี้นะครับ ทั้งหมดเลย ยังไม่ถึงเดือนนะครับเอามาเรื่อยๆนะครับ ประมาณสัก2อาทิตย์นะครับ หรือว่า3อาทิตย์ บางต้นผมเพิ่งปลูกใหม่วันนี้ด้วยครับ ฝั่งนู้นนะครับ เป็นกล้วยหอมทองเอามา10ต้นนะครับ10ต้นมาเสริมเพิ่ม นะครับ อาจจะยังไม่เห็นยอดออกมานะครับ เพราะว่าเพิ่งปลูกไป แต่ในส่วนของต้น ฝั่งนี้นะครับ ผมก็ปลูกได้ ครบเดือนนะครับ ครบเดือนวันนี้หรือว่าอาจจะไม่ครบเดือนบ้างเป็นบางต้นนะครับ แต่สังเกตดูนะครับ เขาเริ่มแตกใบที่สวยงามเป็นอย่างยิ่งนะครับ เป็นอย่างยิ่งเลย นี่ครับ สังเกตดูง่ายๆ แกนกลางเขา ชูยอดแบบนี้นะครับ แบบนี้นี่เคียวแบบนี้นะครับ มั่นใจได้เลยว่ารอดตายแน่นอนนะครับ รอดตาย 100% แน่นอน นะครับ นี่ครับพยายามดูแลนะครับ ทุกๆวันสังเกตดูว่า ลักษณะต้นเขามีลักษณะอย่างไรนะครับ เราก็แสดงว่าเขา รอดแล้วนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่า ผมเติม น้ำไว้ในร่อง ตลอดเวลานะครับ ต้นก็เลยเขียวขจีสมบูรณ์นะครับ ไม่มีต้นไหนที่ ตายเลยนะครับ ยังไม่มีต้นไหนที่ตายเลยครับปลูกมาทั้งหมดนะครับยังไม่มีต้นไหนที่ตายเลย นะครับ ยังรอดทุกต้นนะครับนี่ครับสังเกตดูแกนกลางนะครับ สังเกตดูยังไงก็ยังรอดทุกต้นนะครับ ไม่มีต้นไหนที่ตายเลยแม้แต่ต้นเดียว นะครับ ตอนที่ปลูกใหม่ก็อาจจะมีใบเฉาใบเหลืองใบซีดใบ เหี่ยวนะครับ เราก็ ไม่ต้องไปตกใจนะครับ สังเกตดูไปเรื่อยๆนะครับ ว่าเขาจะ มีลักษณะอย่างไรนะครับรดน้ำบ่อยๆนะครับ ผม นี่ครับต้นเล็กต้นใหญ่ก็เอามาผสมกันนะครับ สังเกตดูนะครับ สังเกตดูก็ แบบนี้นะครับ ประมาณนี้ ครับต้นกล้วย4สายพันธุ์ที่ปลูกในสวนนะครับ ส่วนใหญ่ไม่ใช่ส่วนใหญ่ครับ คือผมจะแบ่งปลูกเป็น3แถวนะครับ3แถว1 2 3เป็นกล้วยน้ำว้านะครับ แล้วก็ถัดมาก็3แถวเหมือนกัน1 2 3จะเป็นกล้วย หอมทองนะครับแล้วถัดไปก็กล้วยไข่กล้วย หอมเขียว เป็นลำดับถัดไปนะครับ ปลูก สลับกันไปนะครับ สลับกันไปเป็นแนว นะครับครับส่วน ต้นกล้วยหอมกล้วยไข่นะครับ กล้วยไข่ที่ ปลูกแบบกลับหัวก็ยังไม่ขึ้นมานะครับ ยังไม่ขึ้นมาเดี๋ยวสังเกตดูอีกทีว่าเขาจะขึ้นณตอนไหนนะครับ ผม นี่ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูครับ1เดือนพอดีวันนี้นะครับ1เดือนวัน1เดือนพอดีวันนี้ก็ ต้นกล้วย มีลักษณะอย่างไรนะครับ ก็ตามที่เพื่อนๆได้เห็นตามที่ผมได้อธิบายไปก็ ยังเขียวขจีทุกต้นนะครับ ยังไม่มีต้นไหนที่ตายนะครับไม่มีต้นที่ตายเลยนะครับ ครับอย่างเช่นกล้วยไข่ครับกล้วยไข่ แล้วก็กล้วยน้ำว้าเอ้ยไม่ใช่น้ำว้ากล้วยหอมเขียวนะครับนี่ครับก็เขียวขจีนะครับ สุดยอดมากครับผมยังไม่ได้ตายนะครับ นี่ก็เอามาฝากเพื่อนๆนะครับ เพียง เท่านี้ก่อนนะอัปเดตภายใน1เดือนนะครับอัปเดตภายใน1เดือนเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ครับส่วนใหญ่ก็ โตมากับหญ้าและก็ต้นข้าวนะครับโตไปพร้อมๆกันก็ไม่เป็นไรครับผมก็ไว้อย่างนี้ ครับถ้าเกะกะมากเดี๋ยวค่อยเอาออกนะครับตัวนี้ก็ปลูกอย่างนี้ไปก่อนนะครับผม ก็เอามาฝากเพื่อนๆนะครับเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม เอามาอัปเดตให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ ต้องขอลาไปก่อนนะครับฝากกดติดตามนะครับแล้วก็กด ไลค์นะครับแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับที่ผมจะได้ลงไป บ่อยๆนะครับลงไปทุกๆครั้งนะครับผมสำหรับวันเย็นสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่ใน ครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ